สวัสดีค่ะ อยู่กับ Tutor Mint นะคะ แล้วก็ English Variety by Tutor Mint ค่ะ วันนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็น EP 1 ของ Vocab Variety นะคะ เรียนรู้คำศัพท์สนุกๆ กับ Tutor Mint กันสำหรับวันนี้ Tutor Mint จะให้คำศัพท์อะไรไว้บ้าง ไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ ของวันนี้คือคำว่า stressed stressed ซึ่งเป็น adjective นะคะ มีความหมายว่าที่มีความเครียดที่มีความเครียด ประโยคตัวอย่างนะคะ I'm so stressed out. I'm so stressed out. ฉันเครียดมาก ฉันเครียดมาก ปกติถ้าทุกคนมีความเครียด ใครหลายคนเป็นไหม ถ้าเครียดแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกอยากจะกินของหวานขึ้นมาทันทีเลย ไหนยกมือซิใครบ้าง ใครชอบทานของหวานบ้าง ถ้าเครียดปุ๊บ เราต้องวิ่งเข้าร้านขนมเลย ขนมจะเยียวยาทุกสิ่ง ถูกไหมคะ ขนมเค้กจะเยียวยาทุกสิ่ง บราวนี่จะเยียวยาทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดความเครียด ใครทำอะไรมีกิจกรรมอะไรบ้างลองคอมเมนต์กันดูนะคะ ถ้าเครียดเนี่ย I'm so stressed out ฉันเครียดมากสำหรับ Tutor Mint วิธีนี้ค่ะ ดีที่สุดก็คือ Let's go get some dessert. Let's go get some dessert. ไปกินขนมกันเถอะ ไปเองก็ได้ถ้าไม่มีใครไป <laughs> ชวนเพื่อนไปนะ Let's go get some dessert. ไปกินขนมกันเถอะคำว่า dessert คำนี้เนี่ยนะคะ เป็นคำนามแปลว่าขนมหวาน อาจจะเป็นพวกเบเกอรี่เค้กต่างๆ เราถูกเรียกรวมกันว่า dessert นะ คือขนมหวาน สองคำนี้จริงๆแล้วมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ ทำไมถึงเกริ่นบอกว่า อ้าว เวลาเครียดเนี่ย เวลาเราเครียดเนี่ยค่ะ เราต้องการน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายถูกไหมเราก็ต้องไปหาของหวานๆกิน พอหาของหวานกินปุ๊บ โอ้ รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่ามีแรง ลืมความเครียดเมื่อกี้จะหมดสิ้นเลยนะคะ สองคำนี้มันมีความหมายอะไรแฝงอยู่ ใครเดาได้บ้าง สังเกตเห็นอะไรเอ่ย เมื่อเครียดต้องไปกินของหวาน stress S T R E S S E D กับ dessert D E S S E R T S เติม S ให้ในที่นี้คือไม่ได้กินชิ้นเดียวค่ะ เครียดมากก็กินมาก เครียดน้อยก็กินมากนะ เติม S เข้าไปให้ ใครสังเกตเห็นอะไรบ้าง D E S S E R T S อ้าว เครียดก็ไปกินขนมหวาน เพราะฉะนั้นคำว่า stress เขียนกลับกัน ก็กลายเป็น dessert นั่นเองค่ะ เป็นไงล่ะ ใครรู้เรื่องนี้แล้วบ้าง <laughs> นะคะ straight กับ dessert ค่ะก็เป็น vocab เล็กๆน้อยๆนะคะที่ Tutor Mint หยิบมาฝากกันนะคะ อาทิตย์หน้าหรือว่าคลิปหน้าจะเป็น vocab อะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันค่ะ และอย่าลืมนะคะ กด subscribe นะให้ช่อง YouTube English Variety by Tutor Mint ด้วยนะคะ หรือว่าน้องๆ คนไหนอยากจะเรียนคำศัพท์เพิ่มเติมสนุกสนุกเรียนกับครูมิ้นหรือเรียนกับ Tutor Mint ได้นะคะ ในคอร์ส English Tutoring by ครูมิ้นค่ะ เข้าไปดูรายละเอียดนะคะ สามารถ inbox หรือว่าส่ง message มาให้ครูมิ้นได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ